ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานอนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วคุณผู้ชมเย่วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาคุณผู้ชม 3 กิจกรรมด้วยกัน ผมจะมาบอกวิธีเล่นกิจกรรมสายฟรีและวิธีรับของฟรีทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับตามปกคลิปเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเค ไปเริ่มกันเลย ก็กิจกรรมแรกคุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมสนามประลองนี่คุณผู้ชมครับก็คือนี่ กิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับรับปืนถาวรฟรีคุณผู้ชมครับนี่ M4A1 damage 2ระยะ1คุณผู้ชมครับเป็นปืนที่ดีเหมือนกันสำหรับสายฟรีหรือคนที่ไม่มี skin ปืน M4A1 คุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นตัวที่ควรมีไว้คุณผู้ชม เพราะว่า damage 2ยิงแรงมากแล้วก็บวกระยะคุณผู้ชมครับยิงไกลนะครับ ตัวนี้ก็คือแค่ Booyah 10 ครั้งก็รับไปเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็มีเสื้อ Street Fighter ซึ่งเสื้อตัวนี้ซ่อนเกราะและเป็นของ rare นะคุณผู้ชมครับสวยมากเลยดูดิ มีโลโก้ของ Street Fighter คุณผู้ชมแล้วก็มีแบบหน้าหลังคุณผู้ชมป่ะ ค่อนข้างจะสวยนะคุณผู้ชมเป็นเสื้อสกรีนนะคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะ ก็รับฟรีเมื่อ Booyah 5 ครั้งคุณผู้ชมครับแล้วก็ Booyah 10 ครั้งก็รับปืนไปเลย เล่นโหมด 44 ได้คุณผู้ชม 44 จันดับเล่นได้นะครับผมเล่นโหมด 44 จันดับมาแล้วคุณผู้ชม ถ้าเล่น 44 จันดับแล้ว Booyah 10 ครั้งรับไปเลย skin ปืนฟรีแล้วก็เสื้อฟรีคุณผู้ชม นะครับก็ ง่ายๆแค่เล่นโหมด 44คุณผู้ชมครับเล่นจันดับก็ได้เล่นธรรมดาก็ได้เพราะโหมด 44 จะ Booyah ง่ายกว่าการเล่นโหมดทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้น ภารกิจนี้แนะนำให้เล่นโหมด 44 นะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้คุณผู้ชมเป็นภารกิจลงเล่นนะคุณผู้ชมครับก็คือ เป็นอีกหนึ่งภารกิจก็คือได้ตั๋วปืนฟรีด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ลงเล่นคุณผู้ชมมีที่ตั้งตาม map ได้ skin หมาชิบะคุณผู้ชม Street Fighter คุณผู้ชมฟรีนะคุณผู้ชมครับมานี่น่ารักมากนะครับ จะใช้ได้เฉพาะคนที่มีคู่หูอยู่แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีหมาชิบะนะครับคุณผู้ชม ก็มีกิจกรรมรับสัตว์เลี้ยงฟรีด้วยนะ ส่วนกิจกรรมนี้แค่ลงเล่น 10 ตาก็อย่างที่บอกครับเล่นโหมด 44 ก็ง่ายกว่าอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ เล่นตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ 12 จนถึงวันที่ 18คุณผู้ชมกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดในวันที่ 19คุณผู้ชมครับโอเคนะครับ ต่อไปกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมในวันนี้คุณผู้ชมก็คือกิจกรรม ไปไหนวะ นี่คุณผู้ชมกิจกรรมลงเล่นครบนาทีคุณผู้ชมอันนี้จะเล่นโหมด 44 หรือว่าจะเล่นโหมดทั่วไปก็ได้คุณผู้ชมครับ กิจกรรมพาทัวร์4ภาคคุณผู้ชมรับคู่ฟรีก็คือ เมื่อเล่นครบเวลาที่กำหนดคุณผู้ชมครับ30 นาที 60 นาทีก็รับไปเลยคุณผู้ชมครับหูแมวคุณผู้ชมโทเค็นที่คาดผมนะหูแมวคุณผู้ชมครับไม่ใช่หูฟังผมนะ คล้ายๆหูฟังผมแต่ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชม แล้วก็คุณผู้ชม เมื่อรับมาแล้วสะสมคุณผู้ชมครับให้ครบ 15 อันนะคุณผู้ชมครับนี่หรือจะเอา1อันมาแลกชิ้นส่วนผมจำก็ได้ 5 อันแรกเป็นตั๋ว diamond นะคุณผู้ชมครับแลกได้สูงสุด3ใบคุณผู้ชมครับมีสะสมครบ 15 อันสามารถแลกสัตว์เลี้ยงได้ 1 ตัวคุณผู้ชมครับเลือกเลยว่าเราไม่มีตัวไหน ใครยังไม่มีพังกวินคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมสำหรับพังกวินนะใครที่ไม่มีพังกวินนี่คือแบบตัวผลิต ice wall คุณผู้ชมครับสามารถที่จะแลกเอาไว้ได้หรือว่าลิง ปาระเบิดไกลขึ้นคุณผู้ชมครับแลกไว้ได้คุณผู้ชมแล้วก็มนุษย์ต่างดาวคุณผู้ชม UFO นะครับ ใครที่ไม่มีใครที่พลาดโอกาสไปนี่คุณผู้ชมรับฟรีคุณผู้ชม15 อันหาจากไหนได้จากการเล่นคุณผู้ชมครับระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่ 12 จนถึง 19 เหมือนกันคุณผู้ชมครับก็คือ ลงเล่นวันละ 60 นาทีรับวันละ 2 อันคุณผู้ชมครับ ในระยะเวลา 12 ถึง 19 ก็ใช้เวลาประมาณ7 วัน 7 2 14คุณผู้ชมครับก็ประมาณ 14 อันคุณผู้ชมครับคิดว่าวันสุดท้ายน่าจะได้เยอะขึ้นคุณผู้ชมครับไม่งั้นมันได้ไม่ครบ 15 อันใช่ปะล่ะ ก็ราวๆคุณผู้ชมครับก็จะได้ครบ 15 อันแล้วก็มาแลกได้สัตว์เลี้ยงคุณผู้ชมครับ1ตัวก็นี่คุณผู้ชมหมาชิบะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ ได้ skin แล้วอยากได้หมาชิบะก็นี่ครับหมาชิบะก็จะอยู่ร่วมกับ skin เราเลยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสายฟรีคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่มีนกเป็นสายฟรีไม่มีนกคุณผู้ชมนี่คือแต่เมื่อก่อนนกแจกฟรีนะ แต่เผื่อใครไม่มีคุณผู้ชมครับมันทำให้ลงพื้นเร็วขึ้นนะคุณผู้ชมครับส่วนใครที่นกบั๊ก ลองไปถาม GM ดูครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าพี่ลองถามแล้ว GM ไม่ตอบคุณผู้ชม นะครับแล้วก็มังกรน้อยคุณผู้ชมครับโอเคกิจกรรมสายฟรีก็เข้ามาก็จะมีทั้งหมด4กิจกรรมคุณผู้ชมครับแล้วก็ทีม พี่ตั้งทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวพี่คัดคนเข้าอีกทีคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่ได้รับคนมั่วๆนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทีมพี่เดี๋ยวพี่ขอคัดคนก่อนนะคุณผู้ชมว่าจะเอาใครเข้าบ้างนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าพี่ไม่เน้นชนะพี่เน้นประสบการณ์ถ้าเจอกันก็ซ้ำศพได้นะคุณผู้ชมถ้าคิดว่าไหว <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับคืนนี้พี่ก็ stream เหมือนเดิมนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ใน stream แต่พี่งงมากเนาะใครเป็นมากมัน bug อ้าวซื้อได้แล้ว เกือบไปแล้วคุณผู้ชมตอนแรกผมซื้อไม่ได้คุณผู้ชมมันขึ้น bug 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 เหมือนกับว่าเกิดข้อผิดพลาดพี่ก็เลยซื้อไม่ได้ พี่จะซื้อตั๋วไว้ทำคลิปเฉยๆคุณผู้ชมเพราะพรุ่งนี้มีคลิปมา เอ้ยมะรืนนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มันจะมีปืนมาคุณผู้ชมพี่ก็เลยแบบ ได้ 65% เมื่อซื้อครบ 65% ก็จะรีใหม่แล้ว อันนี้210ก็ถือว่าถูกอยู่นะคุณผู้ชมครับแต่ว่า งบหมดแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรคุณผู้ชมครับ เสียดายโอเค ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็มีมาให้เลือกกันประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็อย่าลืมเข้าไปทำคุณผู้ชมเข้าไปทำเข้าไปรับของฟรีกันด้วยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครพลาดไปก็ จะเสียใจที่หลังนะครับคุณผู้ชมโอเค ส่วนนี้ก็ พี่ต่อยไปหลายหมัดแล้ว รับก่อน เออต่อยคุณผู้ชมโดน56เลย โอ้โห80เรียบร้อยคุณผู้ชมครับจังหวะนี้น็อกไป1ตัว โอ้ยได้ตัวปืนมาอีกคุณผู้ชม สะสมตัวปืนไว้ทำคลิปพรุ่งนี้คุณผู้ชม พรุ่งนี้นะคุณผู้ชมน่าจะพรุ่งนี้นะมันบอกว่า7ชั่วโมงอะ ปืนใหม่น่าจะเข้าคืนนี้หลังเที่ยงคืนคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ปืนอะไรนะเดี๋ยวพี่จะมาส่งให้ดูรีวิวดูคุณผู้ชมมี16ใบแล้วดูซิว่าจะออกไหมเลขลัคกี้85คุณผู้ชมพรุ่งนี้เราจะได้ปืนอะไรหรือเปล่าจริงๆอยากได้ระเบิดเลโก้นะเพราะผมยังไม่มี แต่ไม่ออกคุณผู้ชมเสียดายอยากสะสมไว้ ก็ของที่ยังไม่มีพี่อยากสะสมไว้ อยากมีหมดคุณผู้ชมเลยเพราะปืนพกเนี่ยจำมาก โอเคคุณผู้ชมครับแล้วก็แข่งวันพุธนะจ๊ะอย่าลืมชมลงทะเบียนทีมสร้างทีมด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับคุณผู้ชมวันพุธนี้2 ทุ่มนะครับใครที่อยู่ทีมพี่ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดบอกว่าใครอยู่ทีมพี่เพราะฉะนั้น2 ทุ่มพยายาม on นะครับเที่ยวพี่ก่อนพี่เลือกคนไว้คนหนึ่งแล้ว2 ทุ่มน้องไม่ on นะคุณผู้ชมพี่ก็เลยต้องหาคนใหม่นะครับตามนั้นถ้าใครที่ตกลงอยู่ทีมพี่แล้ว2 ทุ่ม on ด้วย นะครับตามเวลาตกลง โอเค ไปดีกว่าคุณผู้ชมครับก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ถามว่าพี่เอาเสื้อตัวนี้มาใส่ทำไมครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เหมือน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
พี่ไม่ติดตามบอลเท่าไหร่คุณผู้ชมครับแต่เหมือน มีทีมบอลทีมหนึ่งได้แชมป์ไปคุณผู้ชมครับ เหมือนจะเป็นฟุตบอลโปรลีกป่ะไม่แน่ใจเขาใส่เสื้อคล้ายอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับเป็นสีฟ้าธาตุขาวพี่ก็เลยเอามาใส่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากมายเผื่อใครอยากรู้กล่องไหนคุณผู้ชมครับกล่องที่สุ่มเสื้อตัวนี้คุณผู้ชมก็คือกล่องนี้คุณผู้ชมครับกล่อง49เพชรเห็นป่ะเนี่ย ก็คือเสื้อตัวนี้คุณผู้ชมครับเผื่อใครอยากได้คุณผู้ชมเผื่อใครแบบเชียร์ทีมนี้อยู่นะคุณผู้ชมแต่โดยส่วนตัวคือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทีมไหน พี่ไม่ได้ดูบอลนะครับแต่พี่ใส่เพราะว่ามันเป็นเทรนด์เฉยๆนะครับ ก็กล่องนี้49เพชร เผื่อใครสนใจคุณผู้ชมก็กล่องนี้แหละ โอเคคุณผู้ชมตามนั้นไปละบ๊ายบายคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอ้ยลืมปิด donate ออก donate ได้นะแต่ไม่ต้องโทรมากวนนะครับจริงๆ